สิ่งที่ครูจะต้องให้คุณตระหนักเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจในการแก้ไขปัญหา ว่าทำไมครูต้องให้หนูทำอันนั้นด้วยอ่ะทำไมหนูต้องทำอันนี้แล้วมาที่มันล่ะไม่เห็นจะทำอะไรเลยหนูว่าทั้งตื้อทั้งง้อมันหนูเคยทำความดีให้กับมันทำไมวันนี้มันวิ่งไม่วิ่งกลับมาหาหนูบ้างล่ะทำไมครูต้องให้หนูมาทำหนึ่งสองสามสี่อะไรแบบนี้ด้วยล่ะ นะคะคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้คืออะไรสมองมนุษย์มันมีหน้าที่จำเหมือนกับวันนี้คุณตัดเขาไม่ได้คุณยังคิดถึงเขาคุณยังอะไรอาวรณ์พ่อกับแม่บอกคุณว่าเมื่อไหร่จะเลิกบ้าสักทีเมื่อไหร่จะเลิกคิดถึงมันสักทีไปมีคนใหม่ได้แล้วไม่ต้องดึงมันกลับมาหรอกแต่สำหรับเรามันลืมไม่ได้อะมันต้องการคนคนนี้เพราะอะไรจำไว้ให้ดีนะประการแรกสมองอ่ะของตัวเราอ่ะมันมีหน้าที่จำเนาะฉะนั้นถ้าวันนี้หลายๆคนมาบอกกูว่าครูหนูลืมไม่ได้หนูรักเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งสมองเราเขาจดจำในความดีในสิ่งที่ เขาอะทำกับเราตัวผู้ชายเองที่เขามาบอกเลิกเราอะครูบอกได้เลยนะเขาน้อยมากอะที่เขาจะมาทำในสิ่งที่มันกระทบกระเทือนจิตใจเราฟังให้ดีนะคะน้อยมากที่เขาจะมาทำในสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจเพราะอะไรคะถ้าเขามาทำในสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจเราไว้แบบรุนแรงเราจะไม่อยากได้ เขากลับมานั่นเท่ากับว่าความหลงไหลความน่าเสียดายที่วันนี้เรายังเสียดายเขาเรายังหลงเขาอยู่เรายังอยากสานสัมพันธ์กับเขาใหม่อ่ะมันหายไปแล้วแต่ทุกวันนี้มันยังคงอยู่เพราะว่าอะไร ภาพความทรงจำดีๆต่างๆที่เขาเคยทำกับเราไว้อ่ะมันลึกมันแน่นมันดีกว่าใครๆที่เคยทำให้กับเราเช่นสมมติเราไปจับได้ว่าเขาอะไปนอกใจหรือไปมีคนคุย แทนที่เราจะเกลียดเขาใช่ไหมเราจับได้เราอาจจะด่าจับได้ทุกครั้งแอบคุยทุกครั้งจับได้ทุกครั้งมันไปกินข้าวด้วยกันทุกครั้งเราก็ด่าด่าเขาแต่อะไรสุดท้ายถามว่าเราเกลียดเขาไหมไม่ ไม่เพราะอะไรเขาดีเหลือเกิน เขา take care ดูแลเขามีความคุ้มฝังในภาพความทรงจำตัวเรา และสมองเราก็จำ เพราะไอ้บริบทต่างๆที่เขาเคยทำให้กับเรามันเป็นยังไงมันไปละมันไปกระตุ้นสมองเราให้หลั่งสารความสุขเราก็เลยลืมเขาไม่ได้